สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ของวันที่ 8 นะคะเนาะ ที่ 8 ค่ะ มื้อนี้ก็ไปทะเลคือเก่าค่ะ ไปทะเลหม่องเก่านะคะ เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นอยากไปหม่องเก่าค่ะ ตอนนี้นั่งรอคุณพ่อไปซื้อที่กันลมค่ะ อากาศมันร้อนนะ กันลมแฮงค่ะ กะกันลมกันทรายนะคะ บรรยากาศเลยเก็บบรรยากาศมาฝากก่อนไปค่ะ ท้องเทือกเขาท้องฟ้าตอนนี้แบบว่าโปร่งบ่มีขี้ฝ้าเลยค่ะ ก็คือร้อนสุดๆเลยค่ะ มื้อนี้ร้อนแฮงค่ะ เล่นเมื่อยมาค่ะ แล้วก็มานั่งกินแตง น้องเป็นไวลูก แซนลูกแซน ไหนได้ โอเค เห็นป่ะน่ะ สกปรกแล้วน่ะ เห็นป่ะ ต้องมีพลาสติกคลุมไว้ลูก เล่นไม่หนาว แม่เปลี่ยนเสื้อให้ใหม่ สามีซื้อตัวนี้ให้มื้อนี้ค่ะ เป็นเต็นท์กันลมนะคะ นั่งเบิ่ง หลับได้ค่ะ มาได้เหมิดมื้อ อันนี้คือเสบียงของเฮาค่ะ แม่น้อยเตรียมเสบียงมานำค่ะ เพราะว่ากันลูกหิวนะคะ กันลูกกันแม่กันพ่อหิว ทรายกับเขามาคือเก่าค่ะ ค่ะ ผู้บ่าวสองคนกันยังเล่นอยู่ด้านข้าง อันนี้แม่น้อยก็เลยให้เบิ่งว่าผู้บ่าวจอนเพิ่นหิวนั่งกินนะคะ บรรยากาศมื้อนี้วินว่าซั่น ลมแฮงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ซอยได้หลายเติบค่ะ ซอย ผู้บ่าวเพิ่นอยากมาแต่ทะเลนี่ค่ะ มาหาดทรายนี่นะคะ ว่าสิพาไปหม่องอื่นก็บ่ได้ไปจักเทื่อ เพิ่นอยากมานี่ค่ะ มาโต้คลื่นมาเล่น เล่นอยู่นี่ค่ะ ทะเลทุกหม่องก็มีลมแบบค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นมักหม่องนี้ เพิ่นมักหม่องนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่ามาแค่ขับรถแค่ 2 นาทีค่ะ แต่ว่าถามว่าดีบ่ มันก็บ่ดี เพราะว่าบ่ได้ไปเที่ยวไสนะคะ มาแต่หม่องนี้ค่ะ ทะเลเก่าๆ ผู้ลางคนอิ่มแล้วก็หลับค่ะ <laughs> อิ่มแล้วก็หลับ แต่ก็ยังฮ้อนค่ะ มีลมแบบนี้แต่ก็ยังฮ้อน หลังแม่น้อยถืกนี่ค่ะ เพิ่นว่ากันแดดได้ค่ะ เพิ่นว่า แม่น้อยว่าบ่แม่นดอกค่ะ เพราะว่าแม่น้อยรู้สึกว่าฮ้อนหลังนะคะ อากาศฮ้อนแฮงค่ะ ฮ้อนกว่าบ้านเฮา แม่น้อยใส่แว่น เพราะว่าถอดแว่นบ่ได้ค่ะ ถอดแว่นแล้วแนมบ่เห็นค่ะพี่น้อง ถอดแว่นแล้วตาหยีเลยค่ะ เพราะหยัง มันแดดแฮงค่ะ แดดเกินไป คุณสามี เพิ่นว่าจะถ่ายรูป เพิ่นว่าจะแม่น้อยถ่ายรูป โอ้เดีย ผู้ลงคนค่ะ สิไปเอาน้ำเปียกอีกค่ะเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าไปนะคะ เพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าไป ชุดที่สองชุดที่สองชุดนี้ก็เหลืออีกชุดหนึ่งนะคะก็เลยเตรียมมาให้ผู้บ่าวไปนอนสามชุดนะคะ ผู้บ่าวจอนเปลี่ยนมาให้สองชุด ตอนนี้ก็นอนเอาหมวก คลุม เอาหมวกคลุมค่ะ คลื่นมันนี้คลื่นค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ปกติเราแม่น้อยมาถ้ามาก่อนเที่ยงนะคะ มาเอามามันก่อนเที่ยงมาก่อนบ่าย 2นะคะ จะไม่ค่อยมีคลื่นนะคะ มันจะเป็นแบบว่าคลื่นบ่แฮงนะคะ แต่ลมกับบ่ต้องถามถึงค่ะ ลมแฮงคือเก่าค่ะ ผู้บ่าวแปนดอนใส่ชุดที่สองผู้บ่าวได้เนี่ยเล่นมากแฮงค่ะ อยู่ในน้ำบ่ยอมขึ้นจักเทือมาขึ้นมาเฉพาะเวลาหิวนะคะแม่น่ะก็เตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมอาหารการกินของแห้งนะคะ มาให้ลูกอ๋อเพิ่นไปเอาขี้ดินทรายขี้ดินทรายเปียก <laughs> ตัวน้อย ตัวน้อยเนี่ยมักดินทรายค่ะมื้อนี้คือควรเล่นลงเล่นน้ำค่ะแป๊บเดียว ลงมาฮอดปุ๊บลงเล่นน้ำเปียก <laughs>
That way. Around there.
เออลงเล่นน้ำเปียกค่ะ แล้วก็เพิ่นหนาวแม่น่ะก็เปลี่ยนให้มาสิแม่น่ะต้องเตรียมมาประมาณสัก3-4ชุดค่ะสำหรับเพิ่นนะคะ จะได้อยู่โดนๆนะคะเนาะ
It's like Mick Jagger.
ไม่ได้หลับ หลับจริงๆ หลับแต่ยิ้มได้ <laughs> คนนี่ชุดที่สองค่ะ <laughs> ถอดอีกแล้ว หิวค่ะ มานั่งกินขนม
เข้านะ
<laughs> ในมื้อหลังแม่น้อยต้องเฮ็ดกับข้าวมานำนะคะห่อข้าวกับไก่ย่างแม่ไม่เลยกระดาษกินกระดาษทำไมล่ะลูกอาตุ้ยใช่ไหมสิเออกระดาษแซ่บปะลูก กินดีๆลูกกินดีๆมักย่องแต่มันไงมันร้อนใช่ไหมลูกเอ้ยกินหมดยังโอ้ยทำไมต้องทำหน้าตาอย่างนั้นด้วยอ่ะน่ากลัวเฮ้ยผีทะเลน้อยบ่ลูกมันผีทะเลน้อยบ่ลูก ช่วงนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นค่ะ พี่กลับบ้านกันเฮากลับบ้านกัน โอ้แม่น่ะกับทั้งวีทั้งเฮาโอ้ยเนาะภาษาอังกฤษไทยลาวผสมกัน ผู้บ่าวไปนอนหลับค่ะมื้อนี้ลมมื้อนี้อยู่ฮอดค่ำค่ะ ปกติเราฮอดบ้านประมาณ4 โมง5 โมงแลงค่ะ บรรยากาศหม่องเก่าคือเก่านะคะบ่ได้ไปไสไกลค่ะมื้อนี้ไม่เปียกกันอาจจะใส่เอาสามีเพิ่นพยายามสิหาเส้นทางไปอีกทะเลอีกฝั่งหนึ่งพุ่นนะเอาว่าไป เพราะว่าลูกมักทะเลนี่ค่ะ ตลาด Market tomorrow มื้ออื่น market ค่ะ ตลาดนัดมื้ออื่นค่ะ อ๋อสามีพามาทางนี้ค่ะ โอ้ย
Oh, so it's this road here. Oh, right, yes.
This way.
Yeah.
อ๋อสามีเพิ่นสิพาไป อ๋อสปาเนี่ยอ๋อใช่ๆเขาเห็นว่าสปา
Oh,
เออ you are spa อ๋อมาทางนี้
Jesus Christ.
พา
So this is only
อ๋อปั่นจักรยานคิดเลยเออ one lane one way ปั่นจักรยาน
Where did we walk
one lane We come somewhere that ต้นไม้เยอะต้นไม้ค่ะเพราะน้ำบ่มีน้ำแห้งเขียวแห้งแห้งเหลืองแห้งเหลืองค่ะ
Like that, no, it weren't.
เออ
Is the one Don't look cool here, actually. Oh,
เอออ๋อ
Castillo there.
เครื่องบินลงมาอีกแล้วค่ะว่าหันกับว่าหันน่ะกันเครื่องบินมาทุกๆ3
Private,
ชั่วโมงไผผิดไผถือมาตรงกันตอนนี้ค่ะ สับสน
Change wrong one way.
มาทางนี้มองนี่มองสปา
There's huge car park here, so.
เป็นโรงแรม Is a hotel or not that?
Yeah, I presume so.
พนาน่าจะเป็นโรงแรมมาซะ
Yeah, that's the car park.
อ๋อมองนี่ที่สามีเพิ่นว่าสิพาเด็กน้อยมา
Yes.
That's for walk, we walk over there.
Yeah, we just walked there. So.
ห่วยบ่ได้เบิ่งกล้องเบิดถึงฟ้าค่ะพี่น้องขอโทษหลายๆ ค่ะ
Can't go that way.
You cannot come up, only come up.
This is a dead end, so.
ทางออก
This must be all private, is it?
I think so.
I don't think it's a hotel. No, it's all private.
I was
Yeah, no.
12.
Okay.
Yes, private.
I want this comes over the Irish pub, is it?
No idea that.
Is it? Sure, we walked along here, they done the footpaths there.
No, we should do walk different way.
Yeah, there's the restaurants. There's the Irish pub down over here, yeah.
Where?
Oh, yeah, yes.
อ๋อ yes อ๋อเขาย่างมาทาง นี้ค่ะ
And the fellas beside the trucks.
เขาย่างมาทางนี้เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นของ Irish Pub ที่มาเคยมา แม่น้อยสั่งปลาแม่ น้อยกินบ่ได้ค่ะ
Oh, yes.
ปลาตัวใหญ่
Yeah, so
แพงกินบ่ได้เพราะหยังปานว่ากินถุงเกลือค่ะพี่น้อง
yes.
อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นเอาเกลือใส่แหม
See, this
แม่น้อยก็ ถึงบอกว่า
is another spa. See,
อ๋อ แม่น้อยเลยบอกว่าบ่ไปร้านอาหารค่ะ เพราะว่าหยัง
Wellness and fitness.
แม่น้อยบ่ได้ว่าแม่น้อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะคะของเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ใส่เกลือน่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะแซ่บค่ะบังเอิญว่าเพิ่นใส่เกลือ
No, I don't know.
อ๋อสุดสิ้นสุดหนทาง ขับรถมองนี้ค่ะมองนี้ก็เป็นทางย่าง
Jesus, there's a fine house.
งาน Daddy on
<laughs>
<laughs> สามีเห็นก้นผู้สาวบ่ได้ค่ะ
Fitness, we'll stay away from that anyway.
Yes.
Oh, the skip is growing beautiful flowers.
<laughs> ว่าไป กลับ บ้านกันค่ะตอนนี้
Irish flag in that.
กลับบ้าน แม่น่าจะเฮ็ดกับข้าว
Oh, shit. No way is this two way, is it?
Two way นะ How you go back if not one way if not two way
It's not a
เออ a lot เออ สามีเพิ่นว่า hotel มื้อนี้
No, it's a spa.
hotel โรงแรมมื้อนี้ปิด เป็นสปา
Spa.
เป็นร้านนวดร้านนวดสปาปิดค่ะถึงปิดไปค่ะ
That's close.
แต่ก่อนคนจะหลายค่ะ ปิดไปค่ะ ผิด ผิด โควิด เพราะว่าเกาะอยู่นี่เพิ่นบ่ปิดโตเพิ่นปิดโตบ่
Shit. Track is the one way.
เพิ่นปิดโต one way อีกแล้ว สามี
What's this the one way?
เออเครื่องบินมาอีกแล้วค่ะ
No, it can't be one. There it is. Oh, it's open. There's a door open there, right?
Is it open?
I don't think there's anyone staying there, huh? That looks empty.
เงียบเหงาแฮะค่ะ อ๋อ
Yeah, like these apartments. I don't think there's anyone staying there, is there?
Don't know. ดอกไม้งามแท้ค่ะ เห็นดอกไม้ข้างทาง สวยงามดอกไม้นี่แมงกะบงหลายค่ะมันว่ายานแมงกะบง
Oh, this front of it,
ตัว ขาวๆตาเหลืองๆอ๋อ
Alright.
มีคนมาอยู่ค่ะนึกว่าจะปิดทำการไป
No. Go ahead.
Four Stars ค่ะ โรงแรม Four Stars
No stars. No stars going here. Because it is.
Euro Stars Ras what Salinas
Not today, John. We didn't book it for today, love.
โอ้ หาดทราย มู่หลังค่ะมู่หลัง
Oh.
โอ้ หาดทราย
Oh, maybe.
มาเนี่ยโรงแรมมีคนอยู่หลายค่ะ Four Stars ค่ะ
Alright. She's on the other side, it looks abandoned.
อีข้างนั้นก็คือเงียบไปซิดีคือปิด
Oh, he's booking out.
ฝั่งนี้ก็คือ
He's had enough.
<laughs> Enough with the sun going home. Yes. เนี่ยเขาเจ้าบ่ให้น้ำเยอะโตนเยอะโตนเยอะโตนอันนี้ค่ะพี่น้อง ว่านหางจระเข้เพิ่นบ่ให้น้ำกัน อันนั้นเทือกเขาไม่น้อยค่ะ เทือกเขาไม่น้อย <laughs> เทือกเขา My mountain I say in Thai <laughs> ไม่ กลับบ้านเฮาค่ะแม่น้อยหิวข้าว
So you can't go up that way now.
ทาง
Get out.
How you get out?
Get out. You go up this way, right?
The bus?
No, up this way.
I
This way. He's coming in this way, so you get out this way.
อ่า ทางออก
No, dead end. Shit.
เนาะ
These are on private road. It's on that side, yeah?
One way.
You ever said a dead end?
อ่า
You can't get out.
สามีขับรถย้อนศรนะเด้อค่ะบัดนี้พี่น้อง
Over there, yeah?
อืม
Oh man, there are a lot of people there, aren't
Palm trees. I love the palm trees.
That must be a hotel, that's the main building.
พอเป็นเอีย hotel.
Yeah, well, it's a hotel, but you're all separate, like, yeah, fine job. Yeah, fine job.
Coconut
It's a dead end.
The end again.
Cool.
How we get out?
There's only way.
<laughs> หาทางออกแล้วค่ะพี่น้องวันนี้
Oh,
<laughs> หาทางออก
I can't believe that this is, and this is a two-way. Jesus almighty.
เออ Two way left to one way เนาะ
See, the problem is everyone's renting cars now, whereas I'd say before that was
เออ
dear.
เป็นโรงแรมค่ะพี่น้องอาจจะเป็นโรงแรมสามดาวเรื่องใดเนี่ยค่ะบ่แน่ใจน่าจะนะคะเซาเป็นบ้านเป็นหลังค่ะเซาเป็นหลัง
Dorchester.
This, I think
เป็น
I don't see
บ้านไผบ้านมันนะคะ แบบนี้ค่ะ
Wonder what that building was.
this. I think
Not much going on there now.
I don't
โอ้หน้าต่างแตก
Yeah, there was obviously something meant to be built here now.
อืม
Because they done the footpaths and stuff.
Yes.
Right.
Plan to buy to make the house to เป็นบ้านค่ะ
How Now to me that's saying you can't go up that way, right? So it must be where that yellow van.
That way where yellow car go so
Yellow van.
อืม
This is where we came in.
อืม
Daddy,
อะไรเหรอ
my think is
แป๊บหนึ่ง Daddy try to get out.
I want to
Daddy try to get out.
Huh? No, it's a boy. He was talking about the baby in your tummy.
Ma, Cecil, Cecil,
Oh yes.
Cecil. John, what if it's not a baby mess? What if it's
ว่าหันนะแม่น้อยเจ็บท้อง เจ็บโอ้แบบเจ็บแฮงค่ะ เจ็บกระทันหัน
Like this place then has all the railings in front of us. That is nice. It's nice when it's open.
อืม beautiful ค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าค่ะงาม
Oh, lovely. You can grow whatever you want.
Yes.
That is lazy.
They just
Your house is really protected.
แต่บ้านหลังนี้ประตูปิด
Your own style, huh?
ประตูปิด ปิดบัง ปิดกัน
Nice.
Computer.
Which is
I got computer.
Restaurant.
อ๋อ
Nice big English now.
ถึงตรงนี้แล้วค่ะ มาโอ้
Yes,
yes see.
Ah, Wipers for
<laughs>
Yeah.
That's so
ออกมาทางนี้ อ๋อเดี๋ยวไปดู
That's so
เข้าใจไหมครับ
หมองเขามาจอดรถกันมือขึ้นก่อนค่ะอยู่นี่
I don't remember that.
อืม
No, that. Huh?
Up to you, Dad. Oh, good girl. Up to you, Daddy. Anything.
No, right, try talk to you.
Up to you.
Huh? I do you want to just go
I cook, no problem.
Baby, little baby.
That's what this name is designed for. Is